คุณเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดหรือเปล่าคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการที่ง่ายที่สุดนะคะ หรือเราเรียกกันว่าทฤษฎี สามหกเก้า ค่ะ ด้วยสมุด Manifest สามหกเก้า สมุดเล่มนี้นะคะ จะช่วยคุณเชื่อมต่อกับสิ่งที่คุณต้องการได้มากขึ้น เพียงแค่คุณโฟกัส ขอบคุณ จินตนาการ และเขียนมันลงไปค่ะ แต่อย่าลืมว่าคุณต้องลงมือทำและเชื่อว่าคุณได้รับสิ่งนั้นแล้วด้วยนะคะ และถ้าคุณทำอย่างถูกวิธี สม่ำเสมอ และจดจ่อในการเขียน สมองจะสร้างคลื่นความถี่ที่เป็นบวก เพื่อส่งต่อความรู้สึกขอบคุณของเราออกไปยังจักรวาล ทฤษฎีนี้อาจจะต้องใช้เวลาและความเชื่อนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณสามารถทำได้อย่างเสมอและโฟกัสได้ถูก คุณอาจจะได้รับผลลัพธ์ที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ ทฤษฎีนี้อาจจะต้องเขียนซ้ำในเรื่องเดียวกันถึง ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วเปลี่ยนเรื่องใหม่ หนึ่งเล่มอาจจะต่อหนึ่งเรื่องก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเลย แต่อยู่ที่ว่าการกระทำของคุณนั้นมันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการหรือไม่ ไม่กังวลใจและไม่หมกมุ่น แต่เชื่อว่าเราจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ อันนี้คือคีย์หลักเลยของการใช้ทฤษฎีนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ค่ะชาวธาตุดินวันนี้คลิปเราอาจจะแบบ เงาเงาเลยนะ พอดีว่าอัดตอนคืนแล้วแบบไฟมันลง <laughs> มันก็เลยกลายเป็นเงาไปหมดนะคะ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ประจำวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่สั้นที่สุดของปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักชาวธาตุดินเนี่ย สองวิสุดท้ายมันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ใครอยากได้สมุด Manifest สามารถคลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักได้นะคะ วันนี้เราไม่ได้แบ่งว่าจะต้องอยู่ในสถานะอะไร แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปิดกันไปเรื่อยๆเนาะ ว่าเป็นยังไงก็เท่าที่ดูได้ เท่าที่ไพ่จะบอกนะคะ ไม่เอาแบบ เวิร์นเวอร์หรือเยอะจนเกินไปเนาะ เอาเป็นแบบ แนวทางแล้วกันนะคะ ให้กับพวกคุณทุกคน ถ้าวันนี้พลังงานดีนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีตามพลังงาน แต่ถ้ามันไม่ใช่เป็นพลังงานที่ดีก็ขอให้ทุกคนปล่อยผ่านไปได้เลยนะคะ โอเค อย่างแรกเลยตุ๊กขอดู พลังงานในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ของชาวธาตุดินเนี่ยค่ะ ตุ๊กไม่รู้ว่าไพ่มันเอียงหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ ไม่น่าจะนะ เออ แต่ตาเราตอนนี้ตามันเอียงมาก เดี๋ยวสงสัยต้องไปตัดแว่นใหม่ละ โอเค ไพ่เป็น The Sun นะ ไพ่ The World The Sun Reverse ทั้งคู่ แต่ว่า ไพ่สองถ้วยไม่ Reverse นะจ๊ะ มี Six of Wands แล้วก็มี สามเหรียญ Reverse ถ้าใครนะคะมีความสัมพันธ์ที่มัน อาจจะเป็นทางไกลชาวต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันไม่ค่อยลงเอยลงรอย happy สักเท่าไหร่ อาจจะเป็นคนที่มีแฟนแล้วหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ค่อย happy ไม่ค่อยลงรอยในช่วงนี้ แต่เรามีความรู้สึกว่า ยังเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้มันน่าจะไปต่อได้เป็นไปได้อะค่ะ ช่วงสองวีคสุดท้ายอะค่ะ จะเป็นช่วงที่ ตุกว่าหลายๆคนนะคะ คุณจะรู้สึกห่างกับความสัมพันธ์นี้มากๆ คุณจะรู้สึกเหมือนแบบ คุณไม่อยากคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ จริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ บางคนเลยอะคุณจะมีความรู้สึกถึง ความไม่อยากพยายามอะไรใดๆทั้งสิ้นกับความสัมพันธ์นี้ อยากจะไปเจอคนใหม่ๆ หรืออาจจะ บางคนนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเออความรักเรามันมันไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย พยายามที่จะ เข้าใจความสัมพันธ์ของตัวเองมากๆ แต่บางคนก็ถึงขนาดแบบว่าปล่อยความสัมพันธ์นี้ได้เลยอะ คือไม่เอาแล้วก็ได้อะไรเงี้ย ไม่ไม่พยายามแล้วก็ได้ คือ ถ้าจะต้องจบกันไปก็ ยอมรับความจริงแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรู้สึกคุณมันจะแบบ อารมณ์ฟีลลิ่งนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเลยสิ อืม ไพ่ Queen of Wands ค่ะ Seven of Swords หลายๆคนพยายามกลับมาเข้มแข็ง ในเรื่องของความสัมพันธ์มากๆนะคะ คือคุณพยายามที่จะแบบ อยู่คนเดียวให้ได้ อยู่ด้วยตัวเองให้ได้ บางคนอาจจะมีชาวธาตุน้ำเข้ามาเกี่ยวกับพันนะคะ ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุ ไฟอะไรแบบนี้นะคะ ชาวธาตุดินก็ได้นะ เอ่อ ชาวราศีมีนอย่างเงี้ยนะคะ ตุกแค่รู้สึกว่าตัวคุณเองอะมีความ อันเนี้ยคือไพ่อะถามว่า ช่วงสองวีคหลังจะเป็นยังไงอะ ไพ่อะพยายามจะบอกความรู้สึกของคุณก่อนว่าคุณจะรู้สึกปล่อยวางมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็แต่ว่าคุณก็ยังคิดถึงความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับคุณอยู่นะคะ แล้วก็ยังอยากให้มันเป็นไปได้ อาจจะมีความหวังเล็กๆในตัวเราที่อยากให้มันเป็นไปได้ แต่ว่าถ้ามันเป็นไม่ไปไม่ได้อะเราจะต้องอยู่กับตัวเองยังไงอย่างเงี้ย ตุ๊กว่าคุณมีเรื่องของการแบบแอบไม่เชิงแบบวางแผนกับตัวเองสักเท่าไหร่ แต่ว่าถามตัวเองอยู่บ่อยครั้งอะค่ะว่าถ้ามันเป็นไปไม่ได้ มันต้องจบความสัมพันธ์ มันต้องยุติเลิกคุยหรืออะไรใดๆก็ตามอะ เอ่อ มันจะต้องยังไง เราจะต้องอยู่ยังไงให้ได้ เราคงเหงาเนาะ เราคง ถ้าเราเหงาเราจะทำอะไรมาทดแทนดีนะ อะไรแบบนี้นะคะ เออ มัน feel feel นั้นเลยนะ อย่างนั้นตุ๊กขอดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสัมพันธ์แล้วกัน ขอดูความสัมพันธ์เลยค่ะ ให้เป็น The Devil ค่ะ ความสัมพันธ์ของชาวธาตุดิน ไพ่ The Chariot โอ้โห ไพ่ The Hermit Reverse จะมีชาวราศีมังกร ชาวราศีกรกฎเนาะ ชาวราศีกันย์นะคะ มีชาวธาตุไฟนะ เออ มีชาวธาตุลมค่ะ แล้วก็มี The Empress คือทุกคนอยากให้ตุ๊กแบบพยายามบอกเนาะว่าแบบมีใครเกี่ยวพันกับเรา ตุ๊กจะพยายามพูดแล้วกันนะ ถ้าลืมก็ขออภัย แต่ตุ๊กจะบอกว่า วายความสัมพันธ์หรือบรรยากาศในความสัมพันธ์ค่ะของ ของคุณในช่วงสองวินี้ ตุ๊กบอกเลยว่า ไม่คุณก็เขา ไม่คุณก็ใครสักคน แต่ตุ๊กคิดว่าน่าจะเป็นคุณชาวธาตุดินเอง คุณพยายามอยากที่จะ เดินทางไปหาใครบางคน หรือพยายามอยากเจอใครบางคนนะคะ ตุ๊กว่าคุณมีคนอยู่ในใจที่คุณ ยังไม่เคลียร์ ยังไม่จบ หรือยังไม่แบบ ได้ commit กับความสัมพันธ์นี้ บางคนอาจจะยังไม่ commit กับความสัมพันธ์นี้ บางคนนั่นหมายถึงแบบมีปัญหาทะเลาะกันอยู่หรือไม่ลงตัว มันมีความรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่เราอยากจะไปต่อ คุณพยายามที่อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ คือตอนแรกเมื่อกี้ไพ่เปิดออกมาเนาะว่าพยายามปล่อยวาง แต่สุดท้ายแล้วตุ๊กว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่มาผลักคุณนะคะ ให้คุณแบบ เหมือนจะต้องไปนะ อยาก ฉันยังรู้สึกดีกับคนคนนี้อยู่อ่ะ ฉัน ฉันยังอยากมีส่วนร่วมกับคนคนนี้อยู่อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยเป็น เป็นฟีลของความรู้สึกของคนที่มีความมุ่งมั่นกับความสัมพันธ์นี้ อยากจะไปต่อ อยากจะ เอ่อ ไม่ถึงขนาดควบคุม แต่อยากจะแสดงความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วก็มีความ อืม ตุ๊กก็มีความรู้สึกว่าบางคนน่ะ คุณเชื่อในเรื่องของกรรมเวรมาก แล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนมาเป็นคู่กรรมคู่เวรหรืออะไรของเรานะคะ หรือถ้าเกิดไพ่มันเป็น vice versa นั่นหมายถึง คนที่ เอ่อ อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณคนนี้ เขาจะพยายามไล่ล่าคุณในช่วงเวลานี้ ก็ขอให้เป็นอย่างหลังแล้วกันเนาะ ที่เราไม่ต้องไปเหนื่อยกับใคร แต่ว่ามีใครมาเหนื่อยกับเรา มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ เอ่อ เราอาจจะรู้สึกดีมากกว่า แต่ตุ๊กบอกเลยว่าความสัมพันธ์มันจะไม่เงียบค่ะ มันจะไม่แบบยุติการคุย จะไม่เลิกลา จะไม่แยกจาก แต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์หนึ่งที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกได้เลยว่าฉันมีค่ามากเลย เขาถึงกลับมาหาฉัน มันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้นะคะ โอเค ไพ่เป็นห้าดาบด้วย โอเค มันอารมณ์แบบต้องได้ ต้องโดน ต้องเลือก ต้องใช่อะค่ะ อาจจะมีชาวราศีกุม ชาวธาตุลม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ มันเป็นแบบต้องใช่ ต้องได้ ต้องเลือก ต้องจบ ต้อง ต้องพยายามอยู่ในความสัมพันธ์นี้ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไพ่ขึ้น The Wheel of Fortune Reverse แล้วก็มี King of Wands มันก็ยังเป็นอะไรที่สำหรับบางคนนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในความคิดที่อยากจะกระทำ กับบางคน ไม่ได้มีแรงปรารถนาที่อยากจะทำ แต่เป็นความฝัน ความคิด ความรู้สึกว่าอยากจะทำให้ความสัมพันธ์ดี พูดมาถึงตรงนี้บางคนอาจจะงง ตุ๊กมองได้สองอย่างนะ บางที เอ่อ บรรยากาศของความสัมพันธ์แบบนี้หรือความรู้สึกหรือการกระทำอะไรแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับบางคนในชาวธาตุดินเท่านั้น ซึ่งบางคนอาจจะมีอะไรที่มันชัดเจนขึ้นมาเลย แต่สำหรับบางคนมันคือการบอกความในใจบอกความในของคู่กรณีของเราหรือตัวเราเองที่อยากจะทำอยากจะพยายามแต่ว่าไม่ได้พยายามอะเข้าใจปะเหมือนคิดอยู่ในใจว่าฉันอยากจะเจอเขาฉันคิดถึงเขาฉันอยากคุยกับเขาถ้าเราได้กลับมาอีกครั้งหรือเนี้ยบางคนมันเป็นเพียงแค่ความคิดค่ะแต่สำหรับบางคนน่ะมันคือการกระทำจริงไพ่ The Wheel of Fortune มันถึง Reverse นะคะแล้วก็มี King of Wands ขึ้นมาด้วยคือมันคิดแหละบางคนเนี่ยเขาเรียกการกระทำไปก่อนแล้วมันมีนะคะบางเคสอาจจะแบบเหมือนอยากจะมาง้อกันอยากจะมาคุยกันเนี่ยถึงขนาดแบบบางคนอยู่ไกลกันเนาะจองตั๋วเครื่องบินเตรียมเติมน้ำมันให้เต็มถังเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมนั่นแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้มาไม่ได้เจออะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันเหมือนเป็นการตัดสินใจที่แบบตอนแรกๆมันจะเป็นอะไรที่หุนหันพลันแล่นนะคะแต่ว่าตอนหลังอ่ะเหมือนกับว่าพอเหมือนอารมณ์มันมันเบาลงเหมือนใจมันสงบลงอ่ะมันเลยทำให้คิดว่าเราควรจะทำดีไหมเราควรจะง้อดีไหมเราควรจะไปต่อดีไหมคือตุ๊กบอกเลยว่าชาวธาตุดินนะหลายๆคนนะคะบางคนอารมณ์เหมือนเป็นไบโพล่าเลยอะแบบบางทีคุณก็รู้สึกว่าไม่ได้นะถ้าเกิดคุณไม่ทำแบบนี้คุณจะต้องเสียคนคนนี้ไปแต่ว่าบางนาทีพอคุณคิดขึ้นมาได้คุณก็จะแบบว่าทำไมล่ะทำไมเราไม่เห็นค่าของตัวเองมากกว่าทำไมเราต้องพยายามหรืออะไรแบบนี้ทำไมเราจะต้องไปไฟเพื่อใครบางคนแบบคุณจะเป็นแบบ feel feel นี้เลยหรืออาจจะเป็นคู่กรณีของคุณก็ได้นะแต่ตามไพ่แล้วอะตุ๊กคิดว่าจะเป็นชาวธาตุดินเองค่ะที่จะมีความรู้สึกแบบแรกๆมันแบบโหไฟแบบแรงปรารถนามันแรงมากๆเลยแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วพอใจมันเย็นลงอะค่ะมันรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงไม่อยากจะไปใส่ความพยายามไม่อยากจะทำอะไรแล้วอยากจะให้ตัวเองเป็นคนที่เดินเกมแล้วอีกคนนึงติดกับมากกว่ามันมันจะเป็นฟีลความรู้สึกแบบนี้นะคะในในช่วงสองวีคนี้อย่างนั้นเดี๋ยวตุ๊กขอดูบทสรุปหน่อยอ่ะก่อนดูบทสรุปเนี่ยขอดูหน่อยตุ๊กขอดูคู่กรณีของคุณดีกว่าค่ะชาวธาตุดินขอดูคู่กรณีของชาวธาตุดินหน่อยหลายๆคนมีคู่กรณีเนาะคงอยากรู้ว่าความคิดความรู้สึกของคู่กรณีเรามันเป็นแบบไหนไพ่สี่ดาบค่ะไม่นิ่งแน่นอนใจมันคงกระสับกระส่ายสุดๆนะไพ่ Seven of Wands Reverse ค่ะแล้วก็มี The Lover โอเค Queen of Wands Reverse จริงๆตุ๊กมองว่าเขานิ่งในแบบที่ไม่นิ่งอะค่ะบางคนคุณอาจจะแบบ no contact กันไปหรืออะไรก็ตามมันเป็นความนิ่งในแบบที่ไม่นิ่งมันเป็นความนิ่งในแบบที่ บางคนนะเขาก็อาจจะไม่ได้มีตัวเลือกอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แต่ว่าเขาอาจจะอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ แล้วก็บางคนเองอะค่ะ เขาไม่ได้รู้สึกมี passion กับความสัมพันธ์นี้มากขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้แบบไม่ได้ต่อสู้เพื่อความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย ณ ตอนนี้มันจะเป็นปัญหาอะไรหรือยังไงก็ตาม ตุ๊กถึงบอกว่าจริงๆแล้วตุ๊กเปิดไพ่มา ตุ๊กแค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วคนที่เหมือนมีมีความพยายามหรือมีแนวโน้มในเรื่องของความพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อ มันน่าจะเป็นชาวธาตุดินมากกว่าที่คุณจะไปใส่ความพยายามกับใครบางคนเนี่ยนะคะ หรือแบบไปง้อแฟนหรือไปอะไรแบบนี้มากกว่าเนี่ย อืม คุณกำลังดีลกับคนที่เขารักตัวเขาเอง หรือบางคนเขาตื่นรู้แล้ว แล้วเขาแค่รู้สึกว่าถ้าความรักมันจะเสิร์ฟมาหาเขาอะ มันก็คงจะชัดเจนด้วยตัวของมันเอง หรือแบบคนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นน่ะ ถ้าคนที่ใช่มาในเวลาที่ไม่ใช่ ก็คือไม่ใช่ไงอะไรอย่างเงี้ย คุณกำลังจะเจอแบบแนวโน้มของคนแบบนี้อยู่ หรือดีลกับคนแบบนี้อยู่นะคะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่คิดเยอะในความสัมพันธ์ แล้วก็เขามีเหตุผลมุมมองในความสัมพันธ์มากๆ คนคนนี้อาจจะไม่ได้เป็นคนโรแมนติก หรือต้องการแฟนที่โรแมนติกหรืออะไรมาก แต่ต้องการอะไรที่อยู่บนบนเหตุผลจริงๆอะ หรือเป็นคนที่แบบถ้าจะจีบฉันก็ต้องชัดเจนกับฉัน หรือถ้าฉันจีบใคร ฉันจะชัดเจนกับคนนี้มากๆ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตุ๊กบอกเลยว่าถ้าคุณดีลกับคนนี้อยู่ ถ้าเขารักใครจริงจัง หรือเขาชอบใครจริงจัง หรือชอบคุณจริงจังเนี้ย ตุ๊กบอกเลยว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันกำกวม เขาจะเปิดเผยคุณต่อสาธารณะ เขาจะบ่งบอกทุกอย่าง จริงๆอ่ะตุ๊กมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาไม่ได้แฮปปี้นะคะ แต่ตุ๊กว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบซึมลึกที่เขารู้สึกว่าเขาสามารถ เอ่อ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณได้ บางคนสามารถเป็นแฟนกันได้ บางคนสามารถแต่งงานหรืออะไรกันได้ หรือบางคนแบบเป็นคู่ชีวิตที่ดีต่อกันได้อะ แต่แค่ว่ามีอะไรบางอย่างในตัวของชาวธาตุดินที่เขายังสงสัยยังเคลือบแคลงว่ารู้สึกแบบเดียวกับเขาจริงๆหรือเปล่านะคะ แล้วก็คุณแบบคุณให้ค่ากับความสัมพันธ์นี้จริงๆไหมอะไรเงี้ย มันยังเป็นความสงสัยของคนคนนี้อยู่นะคะ ตุ๊กว่าเขาอะพยายามทดสอบอะไรคุณหลายๆอย่าง แล้วมันมีบางข้อที่คุณสอบตกอะ มันเลยทำให้เขาแบบทุกวันนี้มันความสัมพันธ์มันเลยเหมือนกับว่าเขาแค่เออปล่อยให้คุณลีดไปก่อนนะว่าคุณจะเอายังไงหรือจะยังไงอะ สุดท้ายแล้วอะค่ะ เขาจะมาพิจารณาเองว่ามันควรจะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการจริงๆไหมนะคะ แบบไพ่มันชัดมากว่ามันไม่ใช่เขาไม่แคร์นะคะ แต่ตุ๊กมองว่าคุณกำลังดิวคนที่เขามีเหตุผลที่จะเลือกใครสักคน ถ้าคนคนนี้ไม่ได้เป็นคนที่ พอดีกับเขาหรือเป็นคนที่แบบศีลเสมอกับเขาจริงๆ มีโปรไฟล์ มีอะไรแบบไม่ได้มาเป็นภาระเขาอะ ตุ๊กบอกเลยว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะเลือกยาก แต่ว่าถ้าเกิดเคยมีครั้งหนึ่งที่เขาได้ตกหลุมรักไปแล้วอะ ตกหลุมรักคุณไปแล้วอะ นั่นหมายถึงเขาเลือกคุณแล้ว แต่ถ้า ถ้าเกิดคุณแบบ อีดออดรีรอเหมือนจะเล่นเกมเหมือนจะอะไรอย่างเงี้ย ตุ๊กบอกเลยคุณจะค่อยๆเสียคนคนนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายอะ เขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่คุณมานั่งเสียใจที่สุดก็ได้ว่าคุณไม่น่าแบบเล่นเกมตั้งแต่แรกเลย อันเนี้ยคือไพ่มันบอกอย่างนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะชาวธาตุดิน อย่างนั้นขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ของความสัมพันธ์นี้ในช่วงสองวีคนี้ ไพ่ The Sun ค่ะ Reverse เลย เก้าไม้เท้า คู่นี้คงส่องกันไปส่องกันมา คงอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าตุ๊กเห็นความคิดถึงนะของคนคู่นี้ คิดถึงด้วยกันทั้งคู่ค่ะ ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วก็คิดถึงมาก รู้สึกมาก แล้วก็อยากเจอมากด้วย แต่ว่าทำอะไรไม่ได้มากนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่บางคนก็คือส่อง คือดู คือมองว่าทำอะไรอยู่ เป็นอะไรยังไง อะไรแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่า อืม ตุ๊กว่ามี บางคนนะ ถ้าคบคนไกลอ่ะ ตุ๊กว่ามันมีเรื่องของ บางอย่างที่มันทำให้เราไม่ยังไม่สามารถเจอกันได้ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงานที่มันไม่ลงล็อกลงตัว ในเรื่องของเวลาที่มันไม่ได้อย่างเงี้ย บางคนดีลกับคนที่ยุ่งอยู่มากๆ หรืออะไรแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นเราเองที่ยุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ โอเค ไพ่มีชาวราศีพิจิก ชาวผู้ชาวธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟ มีหมดทุกธาตุแหละนะ The Magic อ่ะ ใบสุดท้าย Temperance ค่ะ จะมีชาวราศีธนู ถ้าใครที่ no contact กันอยู่ หรือไม่ค่อยได้คุยกัน เดือนนี้สุดท้ายก็จะได้คุยกัน หรือ ถึงขนาดได้เจอกันเลยนะคะ แบบมีโอกาสได้เจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ย ได้ ได้พูดคุยกัน ได้อะไรกัน แต่เป็นการพูดคุยในแบบที่ มันเป็นการพูดคุยแบบในเชิงแบบ หยอกเอิญเล็กๆ ถามถึง เอ่อ เขาเรียกความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันอะไรแบบเนี้ยมากกว่านะคะ มันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ ชัดเจนในขนาดนั้น ถึงแม้ในใจจะอยากชัดเจนก็ตาม ตุ๊กบอกเลยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังมีความสัมพันธ์รู้สึกเก่าๆเดิมๆ แล้วก็ยังรู้สึกดีๆต่อกันอยู่ คือถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วตอนนี้อยู่ในสถานะที่กำลังจะเลิกกันหรืออะไรอ่ะ ตุ๊กบอกเลยว่าเขายังอยู่ในการตัดสินใจที่จะออกจากคุณดีไหม หรือคุณตัดสินใจที่จะออกจากเขาดีไหมอะไรอย่างเงี้ย มันยังเป็นอะไรที่มันยัง move on จากกันไม่ได้ แต่ว่าจะให้กลับมาคุยกันเหมือนเดิม หรือจะให้กลับมาทำอะไรกันเหมือนเดิมอ่ะ มันยังมีอะไรบางอย่างที่มันติดอยู่ในใจแล้วมันยังทำไม่ได้ ไพ่กองนี้เดี๋ยวอีกหน่อยคุณจะได้คุยกันนะคะ แล้วก็ได้คุยกันมากขึ้น หลายๆเรื่องหลายๆราวเนี่ย มันจะทำให้ ตุ๊กว่ามันจะบ่งบอกถึงความรู้สึกของคุณสองคนได้เลยว่า อ้าว จริงๆก็คิดถึงฉันนี่หว่า จริงๆก็มีฉันอยู่ในใจตลอดนี่หว่า แล้วแบบจะแบบเล่นเกมทำไม จะทำแบบนี้เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย คุณจะ คุณจะรู้สึกได้เลยนะคะ อืม โอเค โอเค challenging time ค่ะ มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะต้องมาแข่งขันท้าทายหรือเล่นเกมอะไรอะนะ จริงๆแล้วหลายหลายคนมันอาจจะอยู่ในช่วงของการที่ต้องเปิดใจจริงๆให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ reach out ค่ะ แล้วก็ตุ๊กว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยังเป็นอะไรที่ หลายๆคนนะ ตุ๊กว่ามันยังไม่ได้แบบ ตอบโจทย์ความชัดเจนนะ มันยังไม่เป็นทีมเวิร์กกันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ความสัมพันธ์เนี้ยเราไม่ใช่คู่แข่งกัน เราไม่ใช่คนที่จะต้องมา เขาเรียกอะไรอะ มา รบราฆ่าฟันกันอะ เรา ต้องเป็นทีมเวิร์กซึ่งกันและกันว่า บอกเลยว่าคู่นี้ยังไม่ได้เป็นทีมเวิร์กกันสักเท่าไหร่ หรือยังไม่ได้คุยกันชัดเจนสักเท่าไหร่อะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นอย่างเงี้ย มันติดอยู่อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไพ่ take action ค่ะ รักก็ต้องบอก ชอบก็ต้องบอก อยากเคลียร์ใจ อยากคุย คิดถึงก็ต้องบอกนะคะ แล้วก็ compromise ค่ะ บางครั้งแล้วอ่ะ หลายๆอย่างในชีวิตของชาวธาตุดินเองอะค่ะ ตุกว่าเราจะเป็นคนที่ตรงเป็นไม้บรรทัดเลยก็อาจจะไม่ได้เนาะ มันอาจจะต้องแบบบางอย่างก็ต้องยืดหยุ่นในตัวเองบ้างอะ คือตุ๊กมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปดีก็คือรัก รักชอบ ไม่พอใจหรืออะไรก็ต้องบอกพูดกันตรงๆ อีกอย่างนึงก็คือต้องยืดหยุ่นในความสัมพันธ์เนี้ย มันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นทีมเวิร์กแล้วก็ไปต่อกันได้ แล้วก็เคลียร์ใจกันได้จริงๆนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันยังไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าปัญหาอยู่ที่ชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินก็ต้องไปพยายามปรับเปลี่ยน แต่ถ้าปัญหาอยู่ที่คู่กรณีของชาวธาตุดิน เพราะฉะนั้นชาวธาตุดินอาจจะต้องเป็นฝ่าย action พูดอะไรตรงๆออกไปเพื่อให้เขาได้รับรู้รับทราบ แต่ถ้าเขาไม่ปรับ นั่นหมายถึงว่าเราเปลี่ยนใครไม่ได้ก็ เราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดแบบเขาไม่ได้เหมาะสมกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุดิน ขอทุกท่านมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ